สวัสดีครับ มาต่อกันที่ข้อ 5 ข้อ 6 เนาะ Item 5 to 6 Conversation 4 Train from Chiang Mai to Bangkok schedule ก็คือรถไฟจากเชียงใหม่ถึงกรุงเทพ ตารางรถไฟนะครับ schedule schedule คือตาราง ตาราง ตารางเวลา ตารางรถไฟ อะไรเงี้ยนะครับ schedule time คือเวลา train type ชนิดของรถไฟ ticket type ชนิดของตั๋ว drop off คือปลายทางครับ ถึงปลายทางที่รถไฟจะไปจอด price คือราคาเป็นบาทเนาะ โอเค มาอ่านบทสนทนานะครับ Passenger บอกว่า Hi, could I have a ticket to ดอนเมือง please? สวัสดี ฉันอยากได้ตั๋วไปดอนเมือง Train ticket vendor ตอบว่า What type of train would you like to take? เป็นตั๋วรถไฟชนิดไหน ประเภทไหน Would you like to take ที่คุณต้องการ ต้องการจะซื้อ ต้องการจะขึ้น Would you like to take? Passenger ตอบว่า The express train, and how much is it? ก็ว่ารถไฟตั๋วด่วนนะครับ ด่วนเลย ตั๋วด่วน The express train ขบวนรถด่วนเลย How much is it? นี่ถามราคาต่อว่าเท่าไหร่แสดงว่า train ticket vendor ตรงนี้ต้องตอบเป็นราคาแน่นอน ตรงนี้ต้องตอบเป็นราคาแน่นอนนะครับ Passenger ถามต่อว่า passenger oh no พูดต่อ Oh no, it's expensive. โอ้ไม่ มันแพงนะครับ expensive ตัวนี้คือแพง มันแพง Can I have the cheapest one? Cheapest นะ ย่อมาจากคำว่า cheap ที่แปลว่าถูก เพศก็เติมเนาะเติม est เข้าไปคือถูกที่สุด one นี้ก็คือตั๋วนั่นเองนะซึ่งพูดถึงมาก่อนแล้ว เข้าใจแล้วเราสามารถใช้ one one ก็คือแทนตั๋วที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ Can I have the cheapest one? ฉันอยากได้ตั๋วที่ถูกที่สุด Train ticket ก็เลยตัว We have a หรือ an เนาะอันนี้ขึ้นดูกับตัวคำตอบตรงนี้ We have an train at 6:30 a.m. เรามีตั๋วรถไฟเวลา6โมงครึ่งช่วงเช้านะครับ AM 6นาฬิกา30 นาทีเช้า Passenger บอกว่า Thank you. โอเค ทีนี้มาดูข้อแรก เราดูนะครับ Passenger ว่า the express train, and how much is it? ถามต้องตอบราคาแน่นอน Train ticket vendor แต่นั้นงั้นรู้แล้วว่าราคาแต่ใน choice ก็นี่ครับ มีแต่ราคาทั้งนั้นเลยเนาะมีแต่ราคาแล้วเราจะตอบยังไงครับ ดูเราต้องดูที่ คำว่าแพงมาก The Express Train เห็นไหม Express Train อยู่ไหน หาดูบนตารางนี่ครับ Express Train Express Train เนี่ยเพราะว่ามีแต่ราคาเขาบอกว่าอยากได้ the Express Train how much is it ดูราคาเท่าไหร่ 773 773 บาทที่ไปดอนเมืองเนาะ ไปดอนเมืองนะ เพราะว่าในบทสนทนาเขาอยากไปดอนเมือง อยากไปดอนเมืองด้วยตั๋ว Express Train นี่ ดอนเมือง Express Train ก็คือ 773 บาท ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ 3 นะครับ ทีนี้มาดูข้อ 6 Train Ticket Vendor นี่ Train Ticket Vendor we have นี่บอกว่ามันแพงเกินไป Can I have a cheapest one อยากได้ถูกๆ Train Ticket Vendor ตอบว่า we have an หรือ a train at 6:30 a.m. อยากเรามีตั๋วเนี่ยถูกที่สุดเนี่ยหมายถึงตั๋วที่ถูกที่สุดเนี่ยเวลา6:30 นาที เนาะมาดูว่าตั๋วอะไรที่ถูกที่สุด ในเวลานี่6:30 นาทีแล้วก็ถูกที่สุดด้วยเนี่ยก็คือเป็น rapid rapid นะครับ rapid ขบวนรถเร็ว rapid นี่ข้อนี้ก็เลยตอบ A นะครับ rapid นี่เป็นขบวน เนี่ยที่ออก6นาฬิกานี่ตรงนี้จะบอกเราตรงนี้จะบอกเรานะครับนี่6:30 นาทีแล้วก็ตัวราคาที่ยืนยันคำตอบอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ตัวรถที่ถูกที่สุด ยืนยันคำตอบอีกครั้งหนึ่ง we have นี่ว่า thank you นะครับก็เลยตอบ rapid ขบวนรถเร็ว อันนี้ ขบวนรถเร็วมันเร็วธรรมดานะครับ ยังไม่ธรรมดานี่โอ้เดี๋ยว นี่อันนี้แปลว่าขบวนรถ rapid ขบวนรถเร็ว ordinary คือขบวนรถธรรมดา ขบวนรถ ธรรมดา ในขบวนรถด่วน special คือพิเศษ special express คือขบวน รถคือด่วนพิเศษด้วยด่วนแล้วก็พิเศษนะครับ ด่วนพิเศษ อ่ะต่อมานะครับงั้นทำข้อสอบนี้เราก็ดูเช็คนะครับเช็คข้อมูลที่เขาให้มาในกรอบนี้ บทสนทนาเขาพูดถึงอะไรอย่างข้อแรก นะครับเขาจะไปหัวลำโพง แล้วเขาถามอยากได้รถไฟ The Express Train เราก็มาดูไปหัวลำโพง Express Train ข้อที่ 2 เขาบอกว่าอยากได้ขบวนรถที่ถูกที่สุดเนี่ย one cheapest แล้วอันนี้ก็บอกว่ามีครับมี6:30 นาที6:30 นาทีถูกที่สุดนะครับนั่นก็มาดูข้อมูลก็ตอบได้เลย ต่อมา conversation file item 7 ข้อ 7 James at the cafe ที่คาเฟ่ เจมกับเบน I having an interview for job tomorrow. I'm so nervous. I having ฉันจะมีสัมภาษณ์เนาะ interview คือสัมภาษณ์ for a job tomorrow งานพรุ่งนี้ I'm so nervous รู้สึกแบบประหม่ามาก รู้สึกประหม่าตื่นเต้นประหม่าเนาะมีความกังวลประหม่าเล็กน้อย เบนก็เลยบอกว่า oh really เจมส์ว่า thanks เอาขอบคุณการที่เราจะไปขอบคุณใครแสดงว่าเขาต้องให้อะไร อาจจะไม่ได้เป็นสิ่งของแต่อาจจะเป็นคำอวยพรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเจมส์ก็เลยต้องกล่าวคำว่า thanks oh really ตรงนี้เขาต้องแสดงให้คำแนะนำหรือว่าให้กำลังใจแน่นอนเขาเจมส์ถึง thanks really งั้นก็มาดูครับว่าข้อไหนที่สอดคล้องไอ้ข้อแรกนะครับ I think it's a rumor. I think it's a rumor. ฉันคิดว่ามันเป็นข่าวลือเนาะเอาเกี่ยวไหมเนี่ย ฉันคิดว่าเป็นข่าวลือ อาจจะไม่สอดคล้องนะครับ ข่าวลืออะไร อันนี้บอก thanks ฮะข่าวลือแล้ว thanks ข้อ 2 I believe you over excited. I believe you are over excited. ฉันเชื่อว่าเธอรู้สึกตื่นเต้นมากเกินไป over คือเกินไป excited คือความรู้สึกตื่นเต้น ก็คือตื่นเต้นมากเกินไป ตื่นเต้นเกินไป อันนี้ก็ไม่น่าจะสอดคล้องเนาะ เพราะว่าอันนี้ตอบ thanks แสดงว่าต้องให้กำลังใจ ต่อมาข้อ 3 I will do my best at the interview. ไม่เกี่ยวละเบนจะมา I เบนไม่ใช่คนสัมภาษณ์นะครับ จะมา will do my best จะทำให้ดีที่สุดในการสัมภาษณ์ไม่เกี่ยวอันนี้ชัดเจนนั้นข้อ 4 เป็นไปได้นะครับ อันนี้เขาก็ประนีเรานิดนึงเนาะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสำนวนที่ยาก แต่ดูข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 แล้วมันไม่สอดคล้อง โอกาสจะเป็นข้อ 4 ก็เลยสูงนะครับ ข้อ 4 ก็คือ I keep I มาจาก I กับเนี่ยเขา I will keep my finger crossed for you อันนี้เป็นสำนวนนะครับ แปลว่าฉันเชื่อว่าแปลว่าฉันขอให้สิ่งที่หวังเป็นจริงดังหวังเนาะ ขอให้สิ่งที่หวังเป็นจริงดังหวัง I keep my finger crossed for you จะมันเอานี้ไปปกป้องคุณ <laughs> เนาะขอให้สิ่ง อันนี้คือในทางที่ดีเป็นการอวยพรให้กำลังใจนะครับ เจมก็เลยตอบ thanks เห็นไหมเจมเลย thanks งั้นก็สอดคล้องนะครับ ถ้าแปลไม่ได้ก็ดูจากข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 แล้วมันไม่ถูกข้อ 3 นี้ยิ่งผิดเลยนะครับ I believe you อันนี้ก็แปลว่าคุณตื่นเต้นเกินไป ไม่เป็นการให้กำลังใจเนาะตื่นเต้นเกินไปแล้วควรจะมีประโยคให้กำลังใจต่อมานิดหนึ่งถ้าถึงจะถูก อันนี้อาจจะถ้าจะมีประโยคให้กำลังใจต่อมาให้หนึ่งก็อาจจะเป็นไปแต่ไม่มีนะครับนี่ก็เลยไม่เข้าข่าย ถ้าเราไม่รู้คำแปลข้อ 4 เราก็สามารถจะเดาได้ นะครับ ต่อมาข้อ 8 ข้อ 8 situation dialogue นี้เป็นสถานการณ์นะครับ สถานการณ์ที่ 1 Your teacher asked you to answer his question, but you didn't quite catch it. You want him to say it again. You say your teacher ครูของคุณถาม you to answer ให้คุณตอบคำถามของเขา his question คือถามครูต้องเป็นผู้ชายแน่นอนใช้คำ his ใช่ไหมคือบอกถามขอให้คุณตอบคำถามของเขา but you didn't quite catch didn't เป็นปฏิเสธเนาะ didn't ก็คือ did not ที่อดีตเป็นอดีต เหมือนว่าครูพูดไปแล้ว did not มาจากคำว่า did not ก็คือ didn't เอง เป็นปฏิ quite catch it แต่คุณไม่ทัน catch ว่าตามไม่ทันอ่ะตามสิ่งที่ครูอธิบายไป สิ่งที่ครูถามน่ะเขาไม่ทัน เขาไม่ทันสิ่งที่ครูพูดสิ่ง you want him to say it again แล้วเรา you want คุณต้องการให้ him คือเขาคือครูนั่นเอง to say it again พูดใหม่อีกครั้งหนึ่งเราครูอยากจะให้เราตอบคำถามแต่เราฟังไม่ทัน แล้วเราอยากจะให้ครูพูดใหม่อีกครั้งหนึ่ง you say เราจะพูดยังไงดี
ไม่มายังไงมันคือมีวอกล่อง
<laughs> ไปว่าไปเอาของ ข้อหนึ่งว่า Can I ask you find it out? ฉันขอให้คุณหาคำตอบให้ฉันได้ไหม Find out find out find it out นี่ค้นหา find out คือหาคำตอบ หาคำตอบ หาอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ find out find it out. Can I ask you to find it out? ฉันขอให้คุณหาคำตอบ ไม่ใช่เกี่ยวอะไร เราต้องขอให้ครูพูดใหม่อีกครั้ง ไม่ได้ให้ขอให้ครูหาคำตอบนะครับ อันนี้ก็ผิดลืมเปลี่ยนสี โอ้ย ไปไหนแล้วลืมฉันขอให้คุณ ฉันขอให้คุณหาคำตอบให้ฉันได้ไหมใช้ can มาขึ้นหน้า เป็นการขอร้องนะ Can I ask you to find it out? ฉันขอให้คุณหาคำตอบให้ฉันได้ไหม ก็ไม่ใช่ Could you repeat that, please? ข้อ2บอก Could you repeat that, please? คุณกรุณาพูดซ้ำอีกครั้งได้ไหม repeat คือทำซ้ำพูดซ้ำนั่นเองเนาะทำซ้ำพูดซ้ำเอ้านี่ซ้ำทำซ้ำโอ้ตัวใหญ่จัง เดี๋ยวต้องให้มันเล็กกว่านี้ นะครับ พูดซ้ำทำซ้ำ repeat repeat นะครับ ซ้ำ พูดซ้ำ ทำซ้ำ ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง repeat ข้อ 3 Can you answer this question? ข้อ 3 บอกคุณสามารถตอบคำถาม คุณช่วยตอบคำถามเหล่านี้ได้ไหมไม่ใช่ นักเรียนจะไปถามครูว่าตอบคำถามเหล่านี้ได้ไหม ก็ไม่ได้เนาะข้อ 3 ข้อ 1 ก็ไม่ได้แล้ว ข้อ 4 Could you give me more information? อันนี้อาจจะสงสัยบอกว่าเอ้านักเรียนจะถามว่า could you จริงๆแล้วเขาบอกว่า catch it ไม่ได้ถามไม่ได้เขาไม่ได้เขาตามไม่ทันสิ่งที่ครูพูด เขาไม่ได้ขอข้อมูลเพิ่ม ก็คือเขาตามไม่ทัน จะบอกเขาจะถามว่า could you give me more info ขอข้อมูลเพิ่มอีกได้ไหมไม่ได้นะครับเขาก็เอาข้อมูลเดิมที่ครูพูดแต่เขาไม่ทัน ดังนั้นข้อ 2 <laughs> ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ 2 Could you repeat that please? คุณช่วยพูดซ้ำอีกได้ไหมนะครับ คุณช่วยพูดซ้ำอีกได้ไหมเนาะก็คือสอดคล้องเขาตามไม่ทัน คุณช่วยพูดซ้ำอีกได้ไหม อันนี้ก็สอดคล้องนะครับ Could you give me more information เขาไม่ได้อยากรู้ข้อมูลเพิ่มแต่เขาตามไม่ทันข้อมูลที่ครูพูดเนาะ more information คือข้อมูลเพิ่มเติม Could you give me งั้นเอาถึงข้อ 8 นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อข้อ reading มี 14 reading มี 14 ข้อ reading มี 14 ข้อนะครับ แล้วมาต่อกันที่ข้อ 9 Read the poster and answer the question นักเรียนก็ไปดูมาก่อนหน้าที่ครูส่งให้ไฟล์